อือหือ กินสละกันดีกว่า หลังจากที่
สละ
สละ อืม อืม ยังว่าไม่มีเม็ด อืม อืม หวานดีแท้ แล้วกินกับเกลือไม่ค่อยแบบฟิล อืม เย็นแท้
น้ำ อะไรครับ น้ำอะไร
น้ำน้ำ น้ำ
น้ำหมดเหรอ
อืม
นี่ไงน้ำ
อืม
รีบเลย วันนี้คุณมีเวลากินไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งครับ
โอ้ชั่วโมงนึง
อืม
<laughs> นี่มันหวานน่ะ มันต้องขอเปรี้ยวกว่านี้หน่อย มะม่วงมันของกวินเปรี้ยวกว่าสละอีกอะ อันเนี้ย อืม เย็นมาก
เพื่อนมันเอา มันไม่มีผ้าเพื่อนเลย
อืม
เอาเติมน้ำอีก
อืม
นี่ไงข้างๆมินอ่ะนี่
มันเย็นน่ะ
นี่นี่นี่ นี่พอเติมไปแล้ว นี่ขวดนี้ <laughs> เอาขวดนี้ก็ได้นี่พอเติมไปแล้ว
ให้พ่อลูกจัดการกันไปก่อน
นี่ขวดนี้เออกินเลย
อืม เย็นไปล่ำไปเหลือ อืม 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 อืม
เพราะอะไรพ่อกัน
มันเย็นนะ มันเย็นมาก มันเย็นเลยอะ แต่มันหวาน เออ มันหวาน
รัวเลยรัวเลย
ถ้าตัดมาเลยจากต้นแล้วเอามาแกะกินเลยมันจะได้ไหม มันจะเปรี้ยวไหม หรือว่ามันแล้วแต่พันธุ์คะ อยากรู้จังอะ ชอบกลิ่นมากเลยอะ
พ่อไปไหน
ป๊าป๊าไปแล้วพี่ป๊อปครับ
ไปไป
อืม เย็น เย็นมาก
บึ้นบึ้น
อือหือ
อืม อืม อืม
มันเย็นน่ะ เลิศเลยนะ แต่มันเย็น <laughs> ย้ำอยู่นั่น